สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับกิ๊ฟกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ ชาวธาตุน้ำ มีน กรกฎ และก็ราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ นี้แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เดินทางเข้ามาถึงเดือนที่สี่นะคะ ของปี พศสองห้าหกสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาผ่านไปไวแบบไวมากๆเลยเนาะ แล้ววันนี้นะคะ เพื่อนๆชาวธาตุน้ำเนาะมีอะไรที่ต้องระวังนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเป็นยังไง วันนี้เรามาอ่านไพ่กันนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นการปรับปรุงเนาะทำให้กิฟสามารถออกคลิปดีๆ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อเนื่องต่อไปยาวๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะ โอเค กิฟเริ่มเหมือนเดิมนะคะ เราจะอ่านพลังงานของฝั่งของคนมีคู่ก่อนเนาะและตามมาด้วยคนโสดนะคะความรักของคนมีคู่นะคะ ได้พลังงานไพ่เป็น The Hermit ค่ะ The Hermit นะคะ บ่งบอกหมายถึงชาวราศีกันลัคนากันได้ด้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำเนาะ บางคู่บางคนบางท่านนะคะ อาจจะดีลกับชาวราศีกันลัคนากันได้นั่นเองเนาะ กิฟรู้สึกนะว่ามันมีความเงียบแหละ มีใครบางคนในที่นี้คิดมากนะคะ อาจจะเป็นตัวชาวธาตุน้ำเองก็ได้ด้วยความที่ว่า สัญลักษณ์ของชาวธาตุน้ำน่ะ จริงๆแล้วเป็นคนที่แบบ หวั่นไหว ง่ายมากนะคะ เหมือนเป็นคนที่แบบเอาตรงๆนะ ออกไบโพล่าก็ได้ด้วย เหมือนแบบเป็นคนที่แบบว่าดิ่งก็ดิ่ง คือ ปรับเปลี่ยนหรือสมดุลเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์นะคะ ค่อนข้างที่จะสวิงนิดนึงเนาะ ชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นคนที่แบบ ค่อนข้างที่จะโลเลโลเลเหมือนกันนะ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวเข้าใจ เดี๋ยวงอน เดี๋ยวไม่เข้าใจอะไรแบบเนี้ย เออ แต่เขาก็จะมีความน่ารักในตัวของเขาเองนะคะ ชาวธาตุน้ำ แต่ว่าในเดือนเมษายนนี้นะคะ พลังงาน The Hermit ค่ะ คุณเข้าสู่โหมดซึมนะคะ เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ มันเป็นพลังงานแห่งความคิดมาก วิตกกังวล แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คิดอยู่ในมุมของตัวเองนะคะ ไม่ได้ปริปาก อ่า ปริปากพูดออกมาเลยนะคะ แต่ละอย่างมันเกิดขึ้นจากความรู้สึกนึกคิดภายในจิตใจของคุณเท่านั้นเนาะ ไม่ได้พูด ไม่ได้แบบ คือเหมือนคิดไปเอง คิดเยอะ คิดจนหน่อย อ่ะ อารมณ์แบบดิ่งดาวประมาณนี้เลยนะคะ ชาวธาตุน้ำ มีกรกฎพิจิกเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำไปเจออะไรกันมาบ้าง Strength สองดาบ The Fool Death สิบถ้วย เจ็ด อ่า เจ็ดดาบ แล้วตามมาด้วย ห้าดาบนะคะ อืม คุณอาจจะดิวนะคะ อยู่กับชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ หรือชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ไพ่บ่งบอกหมายถึงว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะ ทรหดอดทนแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยเนาะคือไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าไปเจอไปเจอความสัมพันธ์อะไรกันมาแต่กิฟมีความรู้สึกว่า มันเหมือนจะมีบุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ของเราสองคนนั่นเองนะคะชาวธาตุน้ำใช่มีบุคคลที่สามนะคะแต่ขอไม่ขอลงรายละเอียดเยอะเนาะแต่ว่าจะบอกว่า มีโอกาสใช้คำว่ามีโอกาสละกันว่าที่ผ่านมามีโอกาสที่จะได้รับรู้หรือมีความระแคะระคายในใจนะคะว่าอาจจะมี คนหรือบุคคลที่สามนะคะเข้ามาในความสัมพันธ์อาจจะเข้ามาคุยอาจจะเข้ามาแบบสานสัมพันธ์นะคะแล้วคนที่เข้ามาคนนั้นนั่นแหละ อาจจะมีเจ้าของหรือมีคู่อยู่แล้วนะคะซึ่งเราดูจากพลังงานไพ่เราไม่เล่นด้วยนะอืมชาวธาตุน้ำรู้สึกชาวธาตุน้ำจะเป็นคนที่ไม่ได้เล่นด้วยนะคะเป็นคนที่แบบเหมือนแบบ ก็คุยอะคุยเหมือนรักษามิตรภาพเท่านั้นเองนะคะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบ จะจริงจังกับเขาได้เลยเนาะ The Death ขึ้นน่ะมันอาจจะหมายถึงคนเก่าๆในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะในตอนนี้เนาะแต่ทำไมแลดูเหมือนแบบมันเป็นพลังงานของความคิดเยอะนะคะชาวธาตุน้ำโลเลนะชาวธาตุน้ำรู้สึกเหมือนแบบ มันมันมีอะไรในใจที่ไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้นะคะมันเลยทำให้ชาวธาตุน้ำนิ่ง แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรพอพูดไปก็ไม่รู้จะเกิดประโยชน์อะไรหรือว่าบางสถานการณ์อาจจะเกิดแบบนี้ก็ได้คือเหมือนมีคนเข้ามาหาชาวธาตุน้ำใช่ไหมแล้วคู่ของชาวธาตุน้ำซึ่งเป็นแฟนที่คบกับปัจจุบันเนี่ยเห็นหรือรู้สึกว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยมีคนอื่นคุยอะไรแบบเนี้ยเออมันเลยทำให้คุณนะคิดมากไม่รู้จะแก้ตัวยังไงก็คืออธิบายไปแล้วแหละว่าเออไม่ได้เป็นอะไรกันนะไม่ได้เป็นแบบเอออย่างที่เข้าใจผิดอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้มีความสัมพันธ์แบบ ไม่อยากจะพูดไม่อยากอธิบายอะไรอะเออถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณนี้หรือใกล้เคียงประมาณนี้เนาะทำให้ชาวธาตุน้ำช่วงนี้คุณเหนื่อยคุณเบื่อไปเลยนะคะ คุณก็อยากจะสานสัมพันธ์กับเขากับแฟนของคุณอยู่นะถ้าตัดเรื่องคนเก่าๆในชีวิตคุณออกไปนะคะก็พยายามที่จะแบบยังเป็นห่วงเขาอยู่อะถ้าช่วงนี้ไม่ได้คุยกันหรือว่าช่วงนี้ห่างกันนะคะยังเป็นมันเป็นพลังงานของความคิดถึงอะ คิดนะอืมมีแต่ความคิดทั้งนั้นเลยคิดมากคิดถึงคิดจนปวดหัวไปเลยนะคะให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะว่าเรื่องที่เข้าใจผิดนะคะหรือว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะอาจจะวกวนนะคะกลับมาทำให้ชาวธาตุน้ำนะคะ ปวดเฮดนะคะในเดือนเมษายนนี้ได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานไพ่กันนิดนึงนะคะว่า จะเป็นยังไงกันต่อนะคะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ คิงถือไม้เท้าตามมาด้วยอัศวินถือถ้วยนะคะสี่ดาบเหมือนคุณอธิบายไปก็ไร้บอยน่ะ พยายามพูดแล้วหากลยุทธ์หาวิธีต่างๆที่จะพูดกับคู่ของคุณกับแฟนของคุณแล้วนะคะแต่ดูเหมือนเขาก็จะแบบ ตั้งแง่ใส่คุณนะ ก็ยังไม่ยอมที่จะคืนดีกับคุณง่ายๆนะคะ ถ้าในบางคู่บางท่านที่มีปัญหาแบบทะเลาะเบาะแว้งกันแบบ ต่างคนต่างแบบกระจายหายกันไปแบบต่างคนต่างอยู่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะต่อกันได้ติดได้ยากมากๆเลยนะคะ เหมือนใครบางคนในที่นี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบ ยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตัวเองนั่นแหละ แต่ก็ยังมีความรู้สึกรัก ยังมีความรู้สึกห่วงอยู่ แต่ว่าก็ออกแนวอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ก็คือเงียบเชียบเรียบร้อย เงียบแบบเงียบไปเลยอะ ทั้ง Hermit ทั้ง King ถือไม้เท้า Hermit ก็พลังงานเงียบพลังงานเฉื่อยอยู่แล้ว เจอ King ถือไม้เท้าไปอีกก็มี passion มีความรู้สึกที่อยากจะพูดอยากจะคุยนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบ พูดไปก็เท่านั้นอะ พูดไปก็เหมือนโดนหาเรื่องอีกอะไรประมาณเนี้ย คุณจะทำยังไงกับคู่ของคุณบ้างคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะ มีเหตุการณ์อะไรที่คุณจะต้องระวังอีกไหมคะ ชาวธาตุน้ำ The World นะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวต่างชาติหรือต่างถิ่นแดนไกลได้ด้วยนะคะ คุณคิดถึงเขานะ แต่ทำไมมันเงียบก็ไม่รู้ เพราะว่ามันไม่ใช่จังหวะเวลาที่คุณจะเข้าไปไงคะ มันมีความเยอะความมากนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาเอาแต่ใจจังเลย เข้าถึงยากมากๆ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ แล้วก็ <laughs> ขึ้น King อ่า ไม่ใช่ King สิ Queen ถือดาบนั่นเองเนาะ ดาบเยอะมากๆเลย บ่งบอกหมายถึงว่าสภาวะอารมณ์พร้อมเหวี่ยงใส่คุณตลอดเวลาเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำเนาะ ด้วยความที่ว่าคุณก็นิ่งไปสักพักนึงแล้วอ่ะ การที่จะกลับมาคุยหรือว่าการที่จะเข้าหากันในช่วงเนี้ย มันคิดถึงมากอะ อยากพูดอยากคุยคิดถึงอยากรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ เหมือนแบบมันมีระยะห่างซึ่งกันและกันนะคะ มันเหมือนน้อยใจกันไปแล้วอะ แต่พอจะกลับมาจูนให้ติดมันก็แลดูยากอะ เหมือนอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ยอมที่จะดีกับเราได้ง่ายๆอะค่ะ เหมือนเขารู้สึกว่าเขา เขาไม่ชอบการถูกจับได้หรือการที่ คุณทำอะไรแบบเนี้ย ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้มีอะไรอยู่ในกอไผ่เลยนะ คู่ของชาวธาตุน้ำนั่นแหละเป็นคนที่คิดไปเอง คิดไปเองต้องเติมน้ำมันนะจ๊ะ <laughs> อันนี้หยอก เออ คิดไปเอง เออ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเลยดูปวดหัวนะ มันเลยดูเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ทำไมไม่พูดกับฉันตรงๆ ก็ฉันอธิบายไปแล้ว อธิบายจนไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ สรรหาคำพูดมาแล้ว เขาก็ยังแบบเข้าใจเราผิดใน ในสิ่งที่เขาแบบเออมองอะ โอ้ ทำไมคุณได้คู่พูดจาแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอะ เหมือนแบบพูดยากอะ เออ ไม่ค่อยเข้าใจอะไรกันเลยในช่วงนี้ อะ เดี๋ยวเราแวะไปดูพลังงานของฝั่งคู่ของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกกันบ้างนะคะว่า ตอนนี้เนาะ เป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะคะ มาฝั่งนี้เลยนะ ไพ่พลังงานหลักของคู่ของชาวธาตุน้ำ King ถือเหรียญนะคะ ตามมาติดๆเลย ห้า เหรียญ The High Priestess นะคะ The Wheel of Fortune นั่นเอง แล้วตามมาด้วย หก ถ้วยนะคะ ห้า ดาบ Hangman แล้วก็ The Chariot นะคะ ในที่นี้คุณอาจจะดีลกับชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎได้ด้วยนะคะ King ถือเหรียญเนี่ยเขาบ่งบอกหมายถึงความมั่นใจนะ ความยึดมั่น ความถือมั่นในตัวเองเช่นเดียวกัน แต่ว่าเขายังมีความแบบเป็นเหตุเป็นผลนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์นี้พอสมควรเลยเนาะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะมีอะไรที่บอกเขาไม่หมดนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างนะคะ สองใบนี้เนาะ ไพ่สวยมากเลย ไพ่ใหม่ ไพ่ใหม่ The High Priestess นะคะ ก็บ่งบอกหมายถึงมันมีความลับอะ มันมีความรู้สึกอะไรที่มันบอกไม่หมด มันมีก้นบึ้ง มันมีรู้สึกแบบมันไม่สบายใจอะ เออ มันมีไม่ความ มันมีความไม่สบายใจอยู่ในนั้นนะคะ เหมือนคู่ของคุณไม่ ไม่ ไม่เชื่อใจคุณเท่าไหร่นะ ในเดือนนี้มันเหมือนแบบถ้าเหตุการณ์มันลิงก์กัน หรือว่าเหตุการณ์มันใช่นะคะ คือคู่ของคุณก็ค่อนข้างที่จะมีความหวาดระแวง แล้วก็คิดเยอะคิดมากคิดไปเองมากๆ เลยเกิดสร้างกำแพง แล้วก็สร้างระยะห่างกับคุณในช่วงนี้นั่นเองเนาะ ตามมาด้วยวิวนะคะ วิวคือหมายถึงการเปลี่ยนแปลงค่ะ คือจาก จากที่ดีๆอยู่แล้วมันอาจจะเปลี่ยนกลายเป็นไม่ดีก็ได้ อาจจะหนักกว่าเดิม อาจจะคิดเยอะคิดลบมากกว่าเดิมเนาะ หกถ้วยนะคะ แล้วตามมาด้วยห้าดาบเนาะ หกถ้วยก็คือไพ่พลังงานของคนรักเก่าแฟนเก่านะคะ เรื่องราวเก่าๆได้ด้วยเนาะ อาจจะเป็นการแตกต่างกันระหว่างคำพูดนะคะ ทัศนคติหรือว่าการแสดงออกทางด้านวาจาอะไรแบบเนี้ย ก็ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงละกันเนาะ ห้าดาบชนห้าดาบนะคะ เหมือนใครในที่นี้ก็รู้สึกเหมือนแบบปะทะคารมกันไปแล้วอะ อืม ฟาดฟันกันด้วยคำพูดไปแล้วอะ อาจจะพูดไม่ทันคิดหรือว่า เออ พอมาคิดอีกทีคือแบบ เออ ฉันไม่น่าพูดคำพูดแบบนี้ไปเลย ฉันรู้สึกว่า เออ คำพูดแบบนี้มัน มัน มันเสียใจอะ เออ มันทำให้คนฟังมีบาดแผลอะไรแบบเนี้ย ปัญหาทุกอย่างไม่มีใครมาจัดการอะไรทั้งนั้นนะคะ ต่อให้ถล่มทะเลาะกันไปแล้ว อย่างที่บอก Hangman นะคะ เป็นคนที่รู้นะคะว่าปัญหาคืออะไร ก็เลือกที่จะห้อยหัวห้อยตัวอยู่ตรงนี้ ยอมเจ็บอยู่ <laughs> จอยอมเจ็บอยู่แบบให้ความคิดมาทิ่มแทงตัวเองอะไรแบบเนี้ย เออ ก็ด้วยความที่ว่าพลังงานหลักของชาวธาตุน้ำเนาะเป็น The Hermit ด้วยนะคะ Hangman ด้วย ก็คือต่างคนต่างที่แบบอยู่ในมุมของตัวเองเลยอะไม่อยากพูดไม่อยากคุยปล่อยให้เข้าใจกันไปแบบนั้นนั่นแหละก็คงดีแล้วเนาะ The Chariot นั่นเองเนาะ Chariot หมายถึงคนที่อาจจะประกอบอาชีพที่เกี่ยวกับพวกวิศวกร คนที่เก่งทางด้านภาษาอาจจะทำงานเซลล์นะคะ งานที่จะต้องเดินทางเนาะ อาจจะเป็นแบบพวกผู้แทนอะไรอย่างงี้ได้ด้วยนะ ที่แบบต้องย้ายต่างจังหวัดหรือเข้าออกต่างจังหวัดบ่อยๆอะไรเงี้ย ก็เลย คือจริงๆแล้วเนี่ย The Chariot หมายถึงคนที่ค่อนข้างที่จะ วู่วามเนาะ การใช้คำพูดหรือว่าความคิดอะไรแบบนี้ เลยทำให้ ความสัมพันธ์นะคะ มัน มันค่อนข้างที่จะ toxic แล้วก็ ตกเกี่ยวกับเรื่องความคิดทั้งนั้นเลย กลัวใครอีกฝ่ายหนึ่งมีคนอื่น ชัดเจนมากๆ ถามว่ามีไหม มีคนเข้ามาอย่างที่กิ๊บบอก แต่ว่าก็มีจริงๆแหละ แต่ว่า ฝั่งชาวธาตุน้ำก็เหมือนจะไม่ได้เล่นด้วยเนาะ แต่คุย คุยแต่ไม่เล่นด้วย เดี๋ยวเรามาดูความนึกคิดในจิตใจนะคะ ของคู่ของชาวธาตุน้ำนะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกเนาะ สองไม้เท้านะคะ เหมือนจะอยู่ไกลกันหรือเปล่านะ ตามมาด้วยหกดาบนะคะ แปดเหรียญเนาะ ควีนถือเหรียญ ควีนกับคิงคู่กันเลยนะคะ <laughs> ต่างคนต่างแบบคิดมาก ต่างคนต่างแบบ ก็ยังคิดถึงกันนะ ก็ยังรู้สึกว่าเออคนคนนี้แหละยังเป็นคนที่แบบยังหนักแน่นในความสัมพันธ์ ยังอยากที่จะได้ ยังอยากที่จะแบบประคับประคองอะไรแบบนี้ไว้อยู่อะ แต่ด้วยความที่ว่า คุณก็ ไม่สามารถที่จะแบบมองข้ามหรือมองผ่านปัญหานี้ไปได้นะคะ อืม มันเลยทำให้ ความคิดถึงก็ยังคงเป็นความคิดถึงอยู่แบบนั้นนะคะ อาจจะบอกมาในรูปแบบอื่นน่ะ อาจจะแบบไม่ได้พูดคิดถึงตรงๆ อาจจะแบบถามไถ่สารทุกข์สุขดิบด้วยความเป็นห่วงอะไรแบบเนี้ย แต่ เขาคิดถึงคุณจริงๆนะชาวธาตุน้ำ <laughs> คู่ของคุณนะ แต่อีโก้ไม่ใช่อีโก้สิ แต่ว่าเขาไม่ยอมพูดน่ะ เขาก็เลือกที่จะแบบถ้าคุณเงียบเขาก็เงียบด้วยทั้งๆที่มัน มัน มัน มันไม่มีอะไร ซับซ้อนมากในความสัมพันธ์ หรือว่าไม่มีอะไรซับซ้อนที่จะแบบ ทำให้ถึงขั้นเลิกลากันแบบเนี้ย เออ เลยทำให้แบบความสัมพันธ์เราดูตึงๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นอีกกับคู่ของชาวธาตุน้ำนะคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ The Hierophant ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ The Magician นะคะ สี่ไม้เท้า แล้วตามมาด้วยเก้าถ้วยเห็นไหม เอาแต่ใจเหลือเกิน ไม่ค่อยที่อยากจะแบบ อะไรมากอะ พอมีความรู้สึกเหมือนแบบ เงียบก็เงียบไปสิ เดี๋ยวฉันก็แบบลันลาไม่สนใจเหมือนกัน เหมือนต่างคนต่างมีอีโก้อีกแล้ว <laughs> เหมือนคู่ของชาวธาตุ อ่า ธาตุน้ำใช่ไหม เออ มีอีโก้นะ สูงอยู่นะ คือแบบเหมือนคุณเงียบใส่เขา เขาก็ทำเป็นแบบ ไม่สนใจแล้วก็ ไม่อยากที่จะวุ่นวายอะไรแล้วอะอืม ประมาณนี้นะคะ ไพ่บอกมาประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าความสัมพันธ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แนวโน้มคร่าวๆเนาะ เอาคำค่ะ จะเป็นยังไงกันต่อนะ หกถ้วย หกถ้วย ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ มันเป็นสายใยแห่งความคิดถึงเนาะ ยังเป็นสายใยแห่งความต้องการกันและกันอยู่นะ ตรงตรงนี้เนาะ ต่อให้มีความเครียดนะคะ มากดดันทำให้พวกคุณแบบระหองระแหงกันนะ แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณยังอยากที่จะแบบ ไปด้วยกันต่อ ระวังคำพูด พูดอีกอย่างหนึ่งแสดงออกอีกอย่างหนึ่งเห็นไหม บางทีคุณก็ใช้วาจาที่เชือดเฉือนนะ เชือดเฉือนใส่เขาพอสมควรเหมือนกันนะชาวธาตุน้ำ เก้าถ้วย เก้าถ้วย ต่างคนต่างไม่ยอมกัน ต่างคนต่างไม่ลดลาวาศอก The Magician The Magician ต่างคนต่างแบบ อยากทำอะไรก็ทำ เอาแต่ใจตัวเอง ไม่ค่อยที่จะงอนหรือง้ออะไรกันสักเท่าไหร่ ตามมาด้วยสี่เหรียญนะคะ และปิดท้ายมาด้วย โอ้ย แฮงแมนเด้อคุณแม่ ตายแล้ว ชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก สุดยอดเลย ไพ่พลังงานคือแบบเหมือนกันมาก เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณ ชาวธาตุน้ำคุณทำอะไรกับคู่ของคุณอะ คู่ของคุณก็จะทำกับคุณแบบนั้นอะ <laughs> เหมือนมีการประชดประชันกันอะ เออ ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวสิ ฉันไปมั่ง ไม่คุยก็ไม่คุยหรอ ฉันก็ไม่คุย ไม่ง้อหรอ ก็ไม่ง้อ เออ ทำไม ทำไมถึงทำกันแบบนี้อะ มีปัญหาไม่ยอมแก้ มีปัญหาแล้วก็ใช้แบบเหมือนแบบ ความรู้สึกที่แบบ อยากจะแบบยังไงอะ จะพูดยังไงดีอะ ไม่เข้าใจเดี๋ยว คือ ต่างคนต่างประชดประชันได้แบบน่ารักอะ เออ แต่บางคนมันก็ไม่น่ารักเนาะ คือ บางคนก็อยากคืนดีด้วย บางคนก็อยากที่จะสานสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ามันขึ้นหกถ้วย อยากที่จะแบบให้ความสัมพันธ์เนาะ ดำเนินไปถึงแบบจุดที่มันดี จุดที่มันแบบกลับมาเป็นครอบครัว กลับมาเป็นคนรักที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย แต่ต่างคนต่างก็ไม่ยอมกันเลย สักคนหนึ่งเลยนะคะ ไม่ยอมที่จะพูดกันดีๆ พูดจาด้วยวาจาน่ารัก ต่างคนต่างที่แบบ หันหลังไปทำในสิ่งที่อยากทำ ไปประชดประชันผ่านโซเชียลมีเดีย ไปประชดประชันแล้วแบบ เออ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความหึงหวง แล้วก็แบบคิดมากอะไรอย่างเงี้ย เออ ให้ระวังนิดนึงนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่พลังงานนะคะ ของไพ่ออราเคิลนะคะ อยากจะบอกอะไรชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกบ้าง แต่จริงๆแล้วถ้ามองว่าถ้าสมมติว่าห่างกันไปสักระยะหนึ่งหรือว่าเงียบกันไปแบบเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ย เออ มีโอกาสที่จะคุยหรือมีโอกาสที่จะกลับมานะ พอขึ้นทั้งหกถ้วยทั้งคู่เลยมันเป็นสัญลักษณ์ที่แบบยังตัดกันไม่ขาดยังเป็นสายใยที่มันยังสามารถเชื่อมโยงถึงกันอยู่นะคะ ถ้าแบบไม่ได้คุยกันแบบ เลยอ่ะ เออ แต่มีโอกาสที่จะติดต่อกลับมา ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาเนาะ แต่ว่าอยากจะให้ใจเย็นรอนิดนึงเนาะ อาจจะเป็นช่วงปลายเดือนเมษายนนะคะ อาจจะได้ยินข่าวข่าวเนาะ ทำบุญไหว้พระสวดมนต์บ้างนะ คิดมากเหลือเกิน <laughs> ไพ่ก็บอกแล้วว่าแบบ วาจานะคะ เชื่อเฉือนนะคะ เนี่ยมีใครบางคนในที่นี้นะ แอบทำอะไรเนี่ยร้ายจริงๆเลยนะ ประชดประชันกันเก่งจริงๆนะคะ แต่ว่าก็ยังสามารถประคับประคองตนเองนะ ในแต่ละฝั่งของตัวเองให้แบบ ให้รู้สึกเหมือนไม่เป็นอะไรทั้งๆที่ข้างในก็จะแตกสลายเนาะ ให้ระมัดระวังคนคิดไม่ซื่อในความสัมพันธ์นี้ด้วยแล้วกันนะคะ คือบางทีมันมันเงียบจนเกินไปอะ เงียบจนแบบให้ระวังใครใครจะมาแทรกกลางในความสัมพันธ์ก็ด้วยนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Moonology นะคะ วันนี้ Moonology บอกอะไรคะ A new start is coming นะคะ นั่นหมายถึงการเริ่มต้นนะคะ ใหม่ๆกำลังจะใกล้มาถึงแล้ว หรืออาจจะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ คืออยากจะให้ทุกคนทิ้งเรื่องราวเก่าๆไปก่อนเนาะ แล้วก็อยากจะให้เริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆ ถ้ายังมีความรู้สึกรัก ยังมีความรู้สึกที่ดีๆให้แก่กันน่ะ กิฟว่ากิฟมองเห็นในไพ่นะ ไพ่บอกกิฟว่ามันมีนะคะ ความรู้สึกดีๆเนาะ แต่ว่า คุณน่ะต้องลดอีโก้ คุณเนี่ยเยอะกันทั้งคู่ คุณทั้งสองคนต่างเยอะ ด้วยกันหมดเลย เลยทำให้เนี่ยเห็นไหม ไพ่ใบนี้คือไพ่ใบเดียวกันนะคะ นั่นคือ Nine of Cups นั่นเองนะคะ คือ เก้าถ้วย มันเยอะ ไปหมดทั้งพลังงานที่แบบ เราควรจะลดเพื่อ ประสานหรือเพื่อสมานแผลของกันและกันถูกไหม ไม่อยากให้แบบมันแลดูแบบไปไกลกันจนมากกว่านี้ ถ้าสมมุติว่าความสัมพันธ์มันดำเนินแบบไกลเกินอ่ะ บางทีมันอาจจะต่อกันไม่ติดนะคะ ชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกให้ระวังตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ part ของคนมีคู่กันเลย อ่ะ ขอโทษ part ของคนโสดกันเลยนะคะ จบแล้วเนาะของสำหรับคนมีคู่ กิฟมองแบบนี้ ถ้าพูดคุยกันด้วยเหตุผล ใช้คำพูดที่น่ารักน่ารักไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดมาก หรือพยายามอธิบายนะคะ ในสิ่งที่มันเป็นไปอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันได้ง่ายพอสมควรเลย แต่ถ้าต่างฝ่ายเห็นปะไพ่พลังงานไพ่พลังงานหลักมันเป็นแบบหมายถึงคนที่แบบยังถือตัว แล้วก็ The Hermit ก็คือเงียบ นั่นแหละมันเลยทำให้ ปัญหาที่ว่าใกล้จะคลี่คลายอะไรเงี้ย มันก็ยังแบบคาราคาซังต่อไปเรื่อยๆเนาะ ยังไงก็ลองลดทิฐิดูบ้างก็ได้นะคะ มันอาจจะทำให้ความรักของคุณทั้งคู่มัน มันดีกว่านี้ ต่อไปพลังงานของคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ สี่ถ้วยนะคะ ตามมาด้วยเจ็ดเหรียญค่ะ แปดถ้วยนะคะ เสียใจมาหรอ สองเหรียญ พยายามประคับประคองตนเองอยู่เนาะ คุณมีเรื่องที่มันอ่อนไหวแล้วก็เสียใจมานะคะ สำหรับความรักครั้งเก่าเนาะ ทำให้ความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุน้ำนะคะ ค่อนข้างที่จะเติบโตยากมากๆเลย หรือเรียกอีกในนึงว่าในช่วงนี้คุณไม่ได้สามารถที่จะแบบพัฒนานะคะ หรือว่าอยากที่จะสานสัมพันธ์กับใครเลย ด้วยความที่ว่าคุณอยากที่จะปล่อยมันไปแบบนี้นะคะ เรื่อยๆนะคะ ใช้ชีวิตแบบชิลๆเนาะ คุณยังอยากตัดสินใจที่แบบยังอยากอยู่คนเดียวอยู่เลยอะ ต่อให้มีตัวเลือกเข้ามาเนาะ มันก็ยังอยู่ในกระบวนการตัดสินใจไม่รีบไม่ร้อนที่จะมีแล้วนะคะ ชาวธาตุน้ำ The Hangman นะคะ ตามมาด้วย The Devil เนาะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรได้นะคะ อาจจะเจอกันในสถานที่ที่อโคจรได้ด้วยเนาะ อาจจะเดินทางเจอกันนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลเนาะ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่รู้จักนะคะ เป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ คนรู้จักค่อนข้างที่จะเยอะไปไหนก็มีแต่แบบด้วยความที่เขาเป็นคนอัธยาศัยดีนะคะ เขาเข้ามาหาคุณแบบรวดเร็วมากเลย มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มได้เร็ว แล้วก็อาจจะจบเร็วด้วยนะ ให้ระวังใจไว้นิดนึงนะคะ The Tower อาจจะจบกันอย่างกระทันหันนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณอาจจะไปรับรู้ก็ได้ค่ะว่าคนคนนี้ที่เข้ามานะคะ คนโสด <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้แบบโสดจริงอ่ะ อืม สิบดาบจบแน่นอนนะคะ ไพ่พลังงานขึ้นและ Justice คุณอาจจะดีลกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ Justice หมายถึงความยุติธรรมนะคะ อย่างไพ่หลายๆสำรับบอกเนาะ คุณอาจจะแบบชั่งใจแล้วก็ให้โอกาสตัวเองนะคะ ได้พิสูจน์ตัวเองนะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณ คุณต้องตัดสินใจ คุณรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด คุณรู้ว่าอะไรดีไม่ดีนะคะ คุณลองตัดสินใจด้วยตัวคุณเองแล้วกันว่ามันจะยังไง แต่คิดว่าเข้ามาได้แป๊บเดียว แล้วก็จะจบไปนั่นเองเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle แนะนำนะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำนะ เห็นไหมขึ้นเกี่ยวกับอะไรกระทันหันทั้งนั้นเลยนะ คุณอาจจะไปเจอไปเจอคนคนนี้อยู่ในแบบสังคมแวดล้อมเพื่อนนะคะ แล้วเขาเป็นเขาคนนี้นะคะ เดวิลก็บ่งบอกหมายถึงไพ่ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอ่าให้ระวังชู้สาวเนาะ เขาอาจจะจบไม่จริงนะคะ หรืออาจจะหนีคู่ของเขามา เพราะว่าเขามีปัญหากับคู่ของเขาก็ได้ คุณระวังดีๆนะ เขาอาจจะไม่โสดจริงนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นคนอยู่ในแวดวงเพื่อนของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค เตือนไว้เท่านี้นะ รักเร็วจบเร็วนะคะ มาร้อยไปร้อยนะ The อ่า ไพ่ Moonology นะคะ บอกว่า your commitment นะ is being tested นะคะ บ่งบอกหมายถึง ความพยายามของคุณนะคะ กำลังจะถึงบททดสอบกำลังถูกทดสอบนั่นเองเนาะความพยายามของคุณในที่นี้ก็คือ สิ่งที่คุณทำในทุกๆวันนั่นเองนะคะ คือมันจะเป็นบททดสอบในแต่ละวันว่าคุณเจออะไรมาบ้าง คุณผ่านอะไรมาบ้าง แล้วก็คุณสามารถที่จะผ่านบททดสอบนี้ไปได้หรือเปล่าด้วยความพยายามของคุณนะคะ คือคุณต้องใจแข็งนิดนึงนะ เพราะคนคนนี้เข้ามาเต็มร้อยจริงๆนะ เข้ามาเหมือนแบบเปิดสานสัมพันธ์กับคุณแบบทำให้คนอื่นรู้ ทำให้คุณเห็น ทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบคุณปลอดภัยกับคนคนนี้ แต่จริงๆแล้วอะสิ่งที่เขาแสดงออกมาคือมัน มันไม่ใช่ตัวตนที่เขาเป็นอะเออ อยากให้คุณระวังการโดนหลอกนะคะ นิดนึงเนาะ The Devil ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ตัณหาราคะอะไรต่างๆเนาะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่เขามาชอบคุณมากๆ หรือคุณไปชอบเขามากๆ อยากได้มากๆ อะไรแบบเนี้ย มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็คืออาจจะมีโอกาสที่จะแบบ commit กันเร็ว แล้วก็เลิกกันเร็วนั่นเองนะคะ หรืออาจจะไปตกอยู่ในความสัมพันธ์แบบ Friend with Benefit ก็ได้นะ ให้ระวังนิดนึงนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกๆคนนะคะ วันนี้ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หวังว่าจะเต็มอิ่มนะคะ แล้วก็หวังว่าจะมีทางนะคะที่จะแก้ไขปัญหานะคะ ให้กับพวกคุณได้เนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ